สวัสดีครับ พี่น้องที่ฮักนกเขาใหญ่และชื่นชอบกันต่อนกเขาใหญ่ทุกคนครับมื้อนี้ก็มาพ้อกับลุงพนธ์คนรักนกเขาใหญ่ครับหลังจาก ห่างหายมาโดนบ่ได้ลงคลิปครับหลังจากกลับจากขอนแก่น มื้อเช้าก็ พี่น้องทางจังหวัดอุบลราชธานีโทรมาถาม ได้เนาะลุงพนธ์ว่า กรงพาไกลแล้วไปครับเพิ่นว่าซั่น ทีนี้แล้วก็นัดเพิ่นไว้กลางเดือนนี้แหละครับแต่ว่าเพิ่นก็ อาจสิบ่เคยได้เห็นอัปเดตคลิปลงเพิ่นก็เลยสงสัยเลยโทรมาถาม ก็เลยบอกว่า กลางเดือนนี้แหละครับกำลังเฝ้าเฮ็ดให้ครับกรงพา งามๆ กำลังประกอบครับ ประกอบแล้วก็สิขัด แต่งเรียบแล้วก็สิลง เลกเกอร์ขาวโอ้บ่แม่น แชลกขาวครับลงห้องพื้นเพื่อสิดึงสีใหม่ขึ้นมา แล้วก็ ขัดเรียบอีกรอบนึงก็จังสิได้สานล่ะครับเพราะว่าคันสานไปก่อน เอาท่าเหล็กท่าแชลกไปมันสิเปื้อน มันจะได้เรียบร้อยก่อนครับจังสิได้สาน ทุกใบ ก็งวดนี้มีอยู่ส่งลูกค้ากลางเดือนนี้ก็6ใบครับ แล้วก็มีเพิ่มเติมมาจากจังหวัดอุดร FC ทางอุดร โทรมาสั่งกันเลยได้ตรงได้สั่งใหม่เข้ามานี่มาส่งวังหนึ่งหันก็ไม่ซักท่อง กลางเดือนนี้6ใบ พี่น้องหลายๆจังหวัดละครับสั่งเข้ามา สายๆก็มี พี่น้อง FC โทรเข้ามาโอ้ยผมก็ฟังเงี่ยหูฟังครับพี่น้อง ฟังคุยน้ำเพิ่นคุยฟังบ่ค่อยถนัดครับมันสำเนียงมันจังไดแปลกๆก็เลยสอบถามเพิ่นว่าขอโทษครับว่า เป็นคนต่างชาติบ่คือเว้าสำเนียงแปลกๆว่าเพิ่นบอกว่าบ่แม่นครับบ่แม่นต่างชาติเพิ่นบอกว่าเพิ่นเป็นพม่าครับ <laughs> เพิ่นก็ สนใจกรงพาแหละครับแต่ว่า บอกว่าเดี๋ยวสิสั่งเขามาอีกเทื่อนึง ครับพี่น้อง FC ท่านใดที่สนใจครับงวดต่อไปนี่ส่งของสิ้นเดือนครับ กลางเดือนนี้เต็มหมดแล้วครับ ก็สั่งจองเขามาไว้ก่อนละครับผมที่ได้จัดคิวจัดหยังถึก สิ้นเดือนนี้อีกล็อตหนึ่งครับประมาณ5-6ใบครับ จองเขามาได้ครับ แล้วก็ FC ท่านใดต้องการ ขึ้นดักนกบางคนก็ยังมีอยู่ด้วยครับผม ติดต่อเขามาได้ตาม เบอร์โทรที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี่แหละครับผม เสียวจักลักจักลักก็โทรเข้ามาหรือโทรมาสอบถามโทรมาเล่นนำกันก็บ่ว่ากันครับผม ยังมี ให้ FC อยู่ครับคืนแล้วก็กองผ้างามๆ อย่าลืมนะครับพี่น้อง ล็อตต่อไป สิ้นเดือนนี้ครับสนอกสนใจ โทรสั่งจองเข้ามาครับตามเบอร์โทรที่ขึ้นหน้าจอนี้ครับ ก็ค่อยได้ อัปเดตคลิปบันไดกับญาติพี่น้อง ลืมญาติลืมกัน <laughs> วันนี้ก็เลยมาลงคลิปอัปเดตการเฮ็ดกองผ้าหน่อยพี่น้องเพิ่นเห็นเงียบๆไปเพิ่นก็สงสัยว่าได้เฮ็ดบ่น้อเพิ่นโทรเข้ามาถามอยู่ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้แหละครับขอบคุญขอบคุณพี่น้องที่รับชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับโชคดีมีเงินใส่สุขุคนครับสวัสดีครับผม